วันนี้ทำสเต็กให้ฝรั่งทานนะคะจะอร่อยหรือเปล่าก็แล้วแต่คนทานอ่ะนะไม่รู้จะยังไงแต่อันนี้ก็มีฟักทองนะคะฟักทองฟักทองอย่างนะย่างเนย วิธีก็คือ,อเข้าไมโครเวฟให้มันสุกสักระยะหนึ่งแล้วก็เอามาย่างย่างเตานะฮะหรือคือเข้าเตาอบนะย่างประมาณนั้นนะคะอร่อยค่ะอร่อยเคยกินที่อ,อะไรอ่ะที่เมืองไทยอะซิสเลอร์ของเมืองไทย เขาทำอร่อยมากไม่รู้ว่าทำยังไง oh. ก็ลองมาทำดัดแปลงทำดูอัน <All right. S 1> นี้คือสเต็กนะคะสเต็กสเต็กก็คือหมักหมักน้ำมันหอยยิว right. ขาวนิดหน่อยนะคะ uh, แล้วก็ น้ำมันนะฮะ <Thank you. S 1> หมักเอาไว้สักสิสิบนาทีเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อที่บางมากแล้วก็จะสุกง่ายสิบสิบห้านาทีก็คือมันจะไม่เค็มมากนะฮะถ้าเราจะใส่ให้เค็มนะฮะเพราะไม่งั้นจะจะกลายเป็นเค็มนะฮะ แล้วเราก็เอามาย่างหรือมาอบนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็จะให้ฝรั่งทานนะ,ะส่วนของเราเองเราก็จะทานอาหารไทยนะเพราะว่าช่วงนี้เราไม่ทานเนื้อน,นะคะให้เขาทานคนเดียวนี่คืออาหารของเขานะคะโอเคนะคะ